สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขณะนี้คุณอยู่ในช่องฟรผ.ฟังเรื่องผีนะครับ เรื่องนี้เป็นคุณนิดที่ส่งมาให้ผมทาง Facebook Fanpage เรื่องที่คุณนิดเล่าเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้ว ตอนนั้นคุณนิดเดินทางไกลครั้งแรก การเดินทางเป็นการเดินทางท่องเที่ยว โดยการขึ้นรถไฟลำพัง เธอขึ้นรถไฟที่สถานีแห่งหนึ่ง เป้าหมายปลายทางเธอต้องการจะไปก็คือประเทศเพื่อนบ้าน หรือประเทศลาวนั่นเอง โดยงบที่จำกัด ราคาตั๋วไม่กี่ร้อยบาท เป็นที่นั่งชั้น3พัดลม ซึ่งในแต่ละครั้งเธอไม่เคยนั่งในส่วนนี้มาก่อนเลย การเดินทางในครั้งนั้น ออกจากจังหวัดอุดรธานี มุ่งหน้าไปยังเวียงจันทร์คำสวาท การเดินทางในครั้งนี้เป็นการเดินทางในช่วงกลางคืน พ้นเขตจากประเทศไทยบรรยากาศก็มืดมากแล้ว เธอมองดูคนที่อยู่ในขบวนเดียวกัน คนมีไม่มากเท่าไหร่ และแสงไฟในขบวนก็แค่บางๆเท่านั้น ในช่วงที่เธอยังไม่ง่วง เธอหยิบมือถือขึ้นมาอ่านบทความต่างๆเพื่อฆ่าเวลา ในตอนนั้นสายตาเธอก็เหลือบไปเห็น มีผู้ชายคนหนึ่ง นั่งอยู่ถัดจากเธอไป ประมาณ3ที่นั่ง เขานั่งหันหลังให้เธอ แล้วก็ดูท่าทางแปลกๆ เธอสังเกตดูเขาอยู่ครู่ใหญ่ แต่เธอก็ทำเป็นไม่สนใจ เธอหันกลับมาอ่านข่าวในมือถือนั้น จนกระทั่งได้ยินเป็นเสียงเหมือนคนสำลัก คล้ายๆเสียงคนจะอ้วก เธอจึงเงยหน้าขึ้นมองอีกครั้ง และเสียงนั้นก็มาจากผู้ชาย ที่ดูท่าทางแปลกๆคนนั้นนั่นเอง เธอหันมองคนในขบวน แต่ละคน ไม่มีใครเลยที่สนใจผู้ชายคนนั้น ทำอย่างกับว่าไม่มีใครเห็นผู้ชายคนนั้นเหมือนเขา ด้วยความที่เสียงอาเจียนนั้นมันดังมากพอสมควร มันทำให้เธอรู้สึกผะอืดผะอมคลื่นไส้ เธอจึงรีบก้มหน้าและหาหูฟังมาใส่ เธอใส่หูฟังฟังเพลง พยายามจะข่มตาหลับ ในตอนที่เธอกำลังเคลิ้มเหมือนจะหลับ เธอก็ได้ยินเสียงราวกับว่า ผู้ชายคนนั้นมันนั่งอยู่ข้างหลังเธอ เธอลืมตาขึ้น แต่ก็ยังพบว่า ผู้ชายที่ใส่ชุดลุงลังนั้น เขายังนั่งอยู่ที่เดิม ท่าทางเขาเอามือกุมท้อง แล้วก็เอามือขวาปิดปากตัวเองเอาไว้ ก้มตัวงอคล้ายคนกำลังปวดท้องมากๆ แต่เนื่องด้วยเธอเดินทางคนเดียว จึงไม่กล้าเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับเขา ครั้งนี้เธอพยายามข่มตานอน และเธอก็หลับได้สำเร็จ เธอหลับไปนานแค่ไหนไม่ทราบได้ เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะมีเสียง เป็นเสียงเหมือนคนพยายามล้วงคอตัวเอง เสียงนั้นเป็นเสียงที่ชวนผะอืดผะอมมาก ทำให้เธอรู้สึกอยากจะอาเจียนตาม เธอพยายามลืมตาขึ้น แต่ไม่รู้อะไร กลับทำให้เธอลืมตาไม่ขึ้น และเสียงนั้นก็ค่อยๆเข้ามาใกล้เธอทุกขณะ เหมือนเขาลุกออกมาจากเบาะของตัวเอง แล้วก็เดินตรงเข้ามา เธอรู้สึกว่าเบาะข้างๆเหมือนยุบเหมือนมีคนนั่ง แล้วเสียงอึกอักในลำคอก็ดังอยู่ในระยะกระชั้นชิด เธอรู้สึกกลัวมาก ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือมันเป็นความฝัน ตอนนั้นเธอพยายามจะลืมตา พอเธอลืมตาขึ้นมาได้ ทุกอย่างบนขบวนรถไฟก็มืดสนิทไปทั้งหมด เธอรีบหยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็เปิดแสงไฟหน้าจอ ส่องไปยังเบาะข้างๆ และภาพที่เห็นก็ทำให้เธอต้องขนลุก เพราะชายคนนั้นมานั่งข้างเธอจริงๆ เขาหันมองหน้าเธอ แล้วก็ค่อยๆเอามือล้วงเข้าไปในคอตัวเอง เธอมองเขาเอามือล้วงเข้าไปจนสุดแขน หลังจากนั้นก็มีเสียงอาเจียนดังออกมาอย่างรุนแรง ภาพนั้นทำให้เธอแทบควบคุมสติไม่อยู่ และสิ่งที่เธอจำได้ในครั้งสุดท้าย คือเธอใช้มือถือปาใส่ผู้ชายคนนั้นอย่างแรง และหลังจากนั้นเธอก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย เธอรู้สึกตัวอีกทีก็มีเจ้าหน้าที่รถไฟมาปลุกเธอในตอนเช้า เขาหยิบมือถือส่งให้ พร้อมกับบอกว่า หน้าจอมือถือคุณแตก คุณน่าจะทำมันตกขณะที่คุณหลับ คุณนิดรับมือถือกลับคืนมา แล้วก็ยังสับสนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนขบวนรถไฟเมื่อคืน มันคืออะไรกันแน่ สิ่งที่คุณนิดประสบพบเจอทำให้ทริปการท่องเที่ยวในครั้งนั้น ต้องจบตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่ม โดยความกลัว เขาจึงเดินทางกลับในวันนั้น เขาไม่กล้านั่งรถไฟ จึงโทรให้เพื่อนมารับ ระหว่างทางเขาก็เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง อย่างน้อยก็จะได้ลดความวิตกกังวลของตัวเองลงบ้าง ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณนิด ที่ส่งมาให้เราทาง Facebook Fanpage ผมขอขอบคุณคุณนิดที่ส่งเรื่องราวประสบการณ์น่าขนลุกแบบนี้มาให้พวกเราได้รับฟังกัน หากคุณผู้ฟังมีเรื่องราวหลอนๆ อยากให้ผมนำมาแชร์ต่อ พิมพ์ติดต่อเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ สำหรับในค่ำคืนนี้ ผมขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับ